ออกดอกอีกแล้วค่ะ ออกดอกอีกแล้วกอนี้ ต้นนี้กระถางนี้นะคะ กวักมรกตออกดอกเต็มกระถางไปหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะนับ เดี๋ยวจะพาไปนับนะหนึ่งนะคะ นี่เพิ่งออกเลยนะคะ ใครไม่เคยเห็นดอกของกวักมรกตก็ใครดูคลิปนี้ก็ขอให้เฮงๆปังๆนะคะ จะมีโชคมีลาภไม่ด้านใดก็ด้านหนึ่งนะคะ ด้านสุขภาพ ด้านเงินทองนะคะ ด้านการงานนะคะ นี่ค่ะ นี่เพิ่งออกนะคะ ดอกนี้เพิ่งออก นี่คือดอกแห้งเขานะคะ ใครไม่เคยเห็นนะคะ นี่เป็นแฝดด้วยนะคะ นี่ก็คือดอกนะ นี่แล้วนี่ก็คือดอกนะคะ แต่ว่าหัวเขาทิ่มลงไปแล้วนะคะ เห็นไหมเอ่ยเนี่ย นี่ก็ใช่นะคะ นี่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 นะคะ ใช่หมดเลยนะคะ นี่ขึ้นซ้อนกันแล้วนี่อีกนะคะ นี่ก็น่าจะเป็นดอกนะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็มีหน่อเขาแตกมาเต็มไปหมดเลยนะคะ กวักมรกตกระถางนี้ ดอกเต็มกระถางเลยค่ะ ทุกคนนับแล้วเนี่ยเกือบสิบดอกเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่นะ